พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
วันนี้เป็นวันพระครับวันดี 1 ธันวาคม 2565 เป็นครั้งที่สองที่พี่ตุ๊ก ดวงตาจะได้ทำการปิดทอง หลวงพ่อให้สวยงามครับ เมื่อกี้พี่ตุ๊กได้ทำการบอกกล่าวและขอขมาเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตพี่ตุ๊กครับทำไมถึงเลือกปิดองค์นี้ก่อนเพราะพี่ตุ๊กจะปิดสององค์นี้หลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อจรัญ พี่ตุ๊กบอกขอปิดองค์นี้ก่อนมันต้องมีเหตุผล
ก็ ไปฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับหลวงพ่อกล้วยมากกว่า แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อจรัญเป็นครูบาอาจารย์ทางธรรมมานานกว่า แต่เห็นท่านท่าจะยากกว่าไง
อ๋อใช่ใช่
ท่านมีริ้วเยอะ ท่านมีริ้วเยอะ หลวงพ่อกล้วยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเอาง่ายก่อนใช่
เอาง่ายๆก่อนปิดที่ง่ายก่อน
เอาง่ายก่อน ฝึกมือไปก่อน
แล้วก็ได้หลักธรรมจากท่านมาเยอะเหมือนกัน
โอ้โห เยอะมาก
ใช่องค์นี้ว่าที่พี่ว่าถ้าพูดไม่ใช่นี่ไม่เข้าหูนี่ไม่ใช่เลยองค์นี้ว่าที่ทักพี่หรือหลวงพ่อจรัญ ใครที่ทักพี่ว่าตาอะไร ดุดุ
หลวงพี่เอกชัย
อ๋อ
พระอาจารย์เอกชัย ตาไฟ ท่านเรียกพี่ว่าตุ๊กตาไฟ
ตาไฟ
สมัยก่อนนั้นตาดุมาก เรียกว่าตุ๊กตาไฟ
แล้วพี่คิดนานว่าไปปฏิบัติธรรมกับท่านหลวงพ่อกล้วยหรือว่าก็ต้องไปอยู่ไปงั้นหรือว่า
หลวงพ่อไม่ หลวงพ่อกล้วยเนี่ยตอนนั้นมีทุกข์มาก
โดยศรัทธา
เอาทุกข์เข้าวัด
อ๋อ
ทุกข์เยอะมาก งานหด เงินหายไป มีปัญหากับลูก มีปัญหากับแฟน มารุมมาตุ้มอยู่เหมือนกัน
ก็เลยคิดว่า แล้วพอ
ก็เลยคิดว่
มาเจอท่านพอดี
า มีคนชวนไปปฏิบัติธรรมหลายครั้งหลายหนแล้วก็ไม่ไปปฏิเสธ อย่างที่บอกก็คือชวนกินเหล้าดีกว่า
อ่า
ใช่ไหม ก็ปฏิเสธทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ลองดูซิ ทุกข์ที่เรามีเนี่ยมันจะแก้ไขได้ไหมด้วยการเข้าวัดปฏิบัติธรรม อยากลอง
ไม่ได้แบบมาจากความเชื่ออยากพี่ตุ๊กเป็นคนชอบลองชอบท้าทายอยู่แล้ว
ลอง ลอง ลอง
<laughs> ชอบท้าทายไม่เชื่อ
อยากลองใช่ คือยังไม่ได้ 100% แล้วเผอิญที่วัดเนี้ย ไม่มี พิธีการ คือไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาว
อืม
ไม่ต้องเดินช้าๆ
เดินจงกรม
ช้าๆ คือทำตามธรรมชาติ เดินจังหวะธรรมชาติ แต่ให้รู้สึกตัวเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ไม่ต้องนุ่งชุดขาว เพราะว่าท่านเน้นให้ปลีกวิเวกอยู่กับตัวเอง ให้ดูจิตตัวเอง ไม่มีการพาเดินพานั่ง
อืม
ให้ทำเอง ทำเองก็คือต้องปลีกวิเวกไปทำคนเดียว
ซึ่งพี่ก็ทำไปอย่างนั้นไปก่อนยังไม่ได้
ดูจิตตัวเอง
มีศรัทธา จากใจหรือว่า เออเศร้าๆอยู่ไม่เป็นไรลองมาดูคือลองมาดู
ลองอ่ะ ลองดูอ่ะ ลองดู แต่ว่าเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความเมตตาของหลวงพ่อที่มีต่อเรา
อืม
คือท่านพูดเหมือนพ่อตอบลูกอ่ะ
อืม
พระหนุ่มกว่าเรานะ พระอายุน้อยกว่า แต่ว่าเราสามารถเรียกหลวงพ่อได้ สนิทปาก บางทีถ้าพระหนุ่มๆกว่าเนี่ย บางทีจะเรียกหลวงพี่หรือพระอาจารย์
อ่า
แต่กับหลวงพ่อเนี่ยสามารถเรียกหลวงพ่อได้เต็มปากเต็มคำ เพราะว่าความรู้สึกที่ได้รับจากหลวงพ่อว่าหลวงพ่อเป็นพ่อองค์ที่สอง เป็นพ่อองค์ที่สอง
อืม คือพี่รู้สึกถึงความเมตตาที่ท่านมีเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็คือเข้าไปวัดครั้งแรกเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า ตัวเองจะต้องมาถูกบังคับอะไรมากๆ เป็นคนไม่ชอบถูกบังคับตามใจตัวเอง
อืม
เข้าวัดไปก็ไม่มีกฎระเบียบอะไรมากมาย คือมันสบายๆมาก หลวงพ่อเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่าเข้ามาวัดแล้วเนี่ย ถ้าจะต้องมาเจอกับกฎระเบียบมากมายเนี่ย มันก็จะพานทำให้คนไม่อยากมา
อืม
คนปกติธรรมดาก็ไม่ค่อยอยากจะมากันอยู่แล้ววัดปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย นอกจากพวกที่เขาอยากมาจริงๆ คนธรรมดาก็อาจจะไม่อยากมาอยู่แล้ว ต้องมามีกฎมีระเบียบ ต้องเข้านอนเท่านั้น ต้องตื่นนอนเท่านี้ ต้องใส่ชุดขาว ต้องเดินช้าๆ ต้อง
สวดมนต์เช้าทำวัดเช้าวัดเย็น
อะไรแบบเนี้ย ที่นี่ไม่มีกฎระเบียบเลย เพียงแต่ว่าเมื่ออยู่เข้าวัดมาแล้ว อยู่จะไม่เอาอะไรกลับออกไปเลยเหรอ
อืม
ก็ถามตัวเอง ก็ในเมื่อเรามาแล้ว ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ที่หลวงพ่อแนะแนวมา เราก็ไม่ได้อะไรออกไป ก็เสียเวลามา
อืม กลายเป็นพี่เริ่มเข้าอยู่กฎระเบียบด้วยตัวเองเลยใช่ไหม
อะไรนะ
พี่เริ่มเข้ากฎระเบียบด้วยตัวเอง
เข้าให้ตัวเองคือหมายความว่า
เลย ไม่ต้องมีใครมาสั่ง
ไม่ต้อง ก็คือหลวงพ่อบอกว่าให้ไปดูลมหายใจแค่นั้นเอง
เรารู้ตัวแล้วว่า อืม
ไปดูลมหายใจแล้วก็ไปดูจิตของตัวเองว่าจิตเกิดตอนไหน จิตเกิดแล้วมันเป็นทุกข์ไหม เห็นไหมว่ามันเป็นทุกข์ ถ้าเห็นว่ามันเป็นทุกข์ก็ต้องดับ ดับยังไง ดับด้วยการอยู่กับ ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะคืออะไร คือลมหายใจ ก็อยู่กับลม
อืม กลายเป็นพี่เริ่ม นานพี่อยู่นานไหม
ก็คือ จะว่าคุยนะ ไปครั้งแรกเนี่ย 1 คืนกับ2 วัน
ก็ถือว่านานสำหรับดวงตาตุงคมณี
1 คืนกับ2 วัน เกิดมาไม่เคยนอนวัด
<laughs> นั่นสิเออ
นอนกับพื้นด้วย ปูเสื่อ
แอร์ก็ไม่มี
ไม่มีที่นอน ไม่มีแอร์
เอาละสิ คุณนายดวงตาไม่เคย
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ก่อนจะไปอ่ะ ตีตั๋วแล้วเรียบร้อย ก่อนจะไป พอถึงวันใกล้จะไป ไม่มีแอร์จะนอนได้ไหม กลัวงูก็กลัวเพราะมันเป็นป่า
อืม
กลัวผีก็กลัว กลัวความมืดก็กลัว
อืม
แล้วมีน้ำอุ่นอาบไหม นอนยังไงอะไรเงี้ย
อืม
มันคิดสละตะไปหมด มันติดสุข
อืม
แคนเซิลตั๋ว ไม่ไป ไม่ไป
<laughs> เอาแล้วเพื่อนๆก็
ไม่ไป คนที่เขาจองตั๋วไปด้วยกันแล้ว เขาก็ไปก่อน
เออ อื
เขาก็ไปก่อน
ม
พอเขาไปเขากลับมา เขามาเล่าให้ฟัง อยากอีกแล้ว อยากอีกแล้ว ครั้งที่สองก็เลยไป ครั้งที่สองก็เลยไป
อืม
เพราะว่าเขาก็มาเล่าให้ฟังว่านอนยังไงอะไรยังไง ก็คนนี้เขานอนได้เราก็ต้องนอนได้สิ เราก็ต้องอยู่ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วถามเจอผีไหมเจออะไรไหม เขาก็ไม่เจอ เขาก็ไม่อะไรอย่างงี้ทั้งสิ้นใช่ไหม
<laughs>
เราก็เลยอ่ะมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนึง ก็เลยตัดสินใจไปในครั้งที่สอง
อืม
ก็ไปนอนคืนหนึ่งอยู่เต็มๆ2วัน มีความรู้สึกว่าหลวงพ่อเมตตามาก หลวงพ่อเมตตาเมตตา แล้วแบบว่าคือพ่อเราตายแล้วด้วยตอนนั้น แล้วเรามีความรู้สึกว่า องค์นี้แหละเรา ทดแทนพ่อเราได้ เพราะท่านพูดกับเราเนี่ยเหมือนพ่อสอนลูก
อืม
ท่านบอกมันไม่มีอะไรหรอกธรรมะมันก็คือธรรมชาตินี่เอง เพียงแต่ว่าให้สร้างความเพียร ให้ดูลมหายใจให้มันต่อเนื่อง
อืม
ถ้าอยู่กับลมหายใจต่อเนื่องความคิดมันแวบเข้ามาไม่ได้ ถ้าความคิดมันแวบเข้ามาแสดงว่าจิตเราส่งออกนอกแล้ว ไม่อยู่กับลมหายใจแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นดึงตัวเองให้กลับมาอยู่กับลมหายใจให้ได้ ท่านบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากเลยมาใหม่ๆ เอาแค่นี้ ให้อยู่กับตัวเอง ให้ดูลมหายใจ ให้อยู่กับตัวเอง ทำตัวเองให้มันนิ่งๆ ไม่คิด ไม่ปรุงแต่ง เพราะที่มันปวดหัว หรือว่าที่มันมีปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันก็มาจากความคิดที่เราเข้าไปปรุงแต่งนั่นเอง
อืม
มันถึงได้เกิดปัญหา ไอ้การปรุงแต่งเนี่ยร้ายมาก ความคิดเราเนี่ยร้ายมาก ความคิดมันมีทั้งตั้งใจคิด แล้วก็ความคิดที่แวบเข้ามาเอง เนี่ยให้ระวัง
อืม
ให้ระวังความคิด
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่พี่ตุ๊กได้รู้จักตัวเอง ส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม ไม่ได้ดูสมใจตัวเอง หรือว่าไม่เคย เพราะพี่ไม่เคยทำอย่างนี้นี่ หรือยังไม่ได้คิด
คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็คิดแต่ว่าอยู่กับลมหายใจให้ได้อะอยู่กับลมหายใจก่อนตามที่หลวงพ่อบอก
อืม
ก็คือมาวัดเนี่ยเพื่อมาปฏิบัติธรรมก็ในเมื่อหลวงพ่อสอนแบบนี้ก็คือก็จะเอาวิชาเนี้ยกลับไป คือหลวงพ่อบอกว่าถ้าเราอยู่กับลมหายใจได้มันดับทุกข์ได้ เพราะเราจะไม่มีความคิดแวบเข้ามา
อืม
แล้วก็เราก็จะไม่ปรุงแต่ง เพราะการความคิดกับการปรุงแต่งมันคือขยะ ต้องเอาสติขั้นกลาง เอาสติมาขั้นกลางระหว่างความคิดกับการปรุงแต่งให้ได้
อืม
การปรุงแต่งก็คือจิต ต้องแยกให้ได้ ไม่งั้นมันก็เละเป็นสังขยา เป็นขยะ ก็คิดอย่างเงี้ย ก็พยายามอยู่กับลมหายใจให้ได้
อืม
ก็อยู่ได้มั่งไม่ได้มั่ง เวลาอยู่กับลมหายใจก็คือไปเพ่ง เพ่งลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ฟืดฟาด ฟืดฟาด แน่นหน้าอก แน่นหน้าอกก็วิ่งไปหาหลวงพ่อดูลมมันดีตรงไหนเจ้าคะหลวงพ่อแน่นไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ
เออ อืม
ไม่เห็นได้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็หัวเราะ ก็แสดงว่าดูลมยังไม่เป็น
อืม
ไม่ต้องไปจ้องมันก็คือหายใจไปตามธรรมชาติเนี่ยแหละหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธหรือจะไม่บริกรรมอะไรเลยก็ได้แต่ให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็กลับไปทำใหม่ ทำใหม่มันก็เข้าๆออกๆมันก็แวบไปแวบมาเนี่ยก็พยายามดึงเข้ามาก็ตกลง2วันที่อยู่นั่นก็คือดูลมหายใจ ดูลมหายใจพอเราดูลมเริ่มดูลมได้เอ๊ะมันจริงนะความทุกข์ที่เราเคยทุกข์
ลืมไปเลยหายไปเลยมันหายเออเออ
มันไม่มา มันไม่มา แต่ว่าบางครั้งมันมาเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเราดีดมันได้เพราะเรารู้ว่าความทุกข์มาละเราเริ่มนั่นแสดงว่าลมหายใจเราหลุดไปแล้ว
อืม
มันถึงเข้ามาได้ ถ้าเราดึงลมหายใจกลับมาอย่างเดิมอีเนี้ยมันเข้ามาไม่ได้ นี่คือวิชาดับทุกข์ละ
อืม
ก็เลยได้วิชานี้มาก็กลับมาก็มาฝึกมาสร้างความเพียรให้ตัวเองอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้นก็เท่ากับได้วิชาดับทุกข์มา
จนนับถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่
ก็ทำอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้
ทำให้ตาไฟเริ่มหาย
ตาไฟเริ่มหายไปตาไฟเริ่มหายไปเพราะว่าใจเรา ปกติขึ้นนิ่งขึ้นมั้งแล้วเราก็ท่านก็บอกว่า